นี่คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรเขียนเกี่ยวกับการตายบนไม้กางเขนของพระเยซูจากผู้คนในสมัยนั้น เพื่อแสดงให้เห็นว่าความเชื่อคริสเตียน มีข้อมูลอ้างอิงจากแหล่งอื่นด้วย ไม่ใช่การพูดเอาเองแต่ฝ่ายเดียว และพระเยซูคริสต์เสียชีวิตปีคศ 33 เริ่มจากโจซีฟัส นักประวัติศาสตร์ชาวยิวเขาเกิดในปีคศ 37 ถึง 100 เป็นคนที่เคร่งครัดในศาสนายูดาห์มาก โจซีฟัสเกิดหลังจากที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงกางเขนไปแล้ว 4 ปี ซึ่งท่านได้มีการบันทึกเรื่องราวของพระเยซูเอาไว้ในโบราณวัตถุของชาวยิว โจซีฟัสตั้งแต่ในวัยเด็กอายุ 16 ปีเขาก็ได้รับอนุญาตให้บันทึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชาวยิว และเป็นสักขีพยานในงานเขียนต่างๆในช่วงศตวรรษแรก ภายใต้การปกครองของจักรพันธ์โรมัน และตัวเขาเองก็ได้เป็นที่ปรึกษาให้กับรับบีชาวยิวอีกด้วย โจซีฟัสเขียนหนังสือทั้งหมด 7 เล่ม ตั้งแต่ปีคศ 60 ถึง 94 มีอยู่ 3 เรื่องในงานเขียนของโจซีฟัสที่โด่งดังมีชื่อเสียงมาก 1 เรื่องยอห์นแบปติสต์ เขาได้อธิบายการตายของยอห์นเอาไว้ด้วย 2 เรื่องยากอบ ยากอบที่เป็นน้องชายพระเยซูคริสต์ 3 เรื่องพระเยซูคริสต์ เขาบันทึกว่า พระองค์เป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดเป็นนักปราชญ์คงไม่เหมาะถ้าจะมองพระเยซู เป็นแค่ผู้ชายธรรมดา เพราะพระองค์ถูกเรียกว่าพระเมสสิยา ในช่วงชีวิตพระเยซูพระองค์ทรงทำงานหนักมาก ในการประกาศข่าวดี หรือข่าวประเสริฐพบว่ามีผู้ที่ติดตามพระองค์อย่างมากมาย ผู้เชื่อมีทั้งชาวยิวและชาวกรีก และปิลาตเป็นผู้รับเรื่องจากชาวยิวให้จับตัวพระเยซูไปตรึงกางเขน เพราะถูกกล่าวหาโดยผู้นำยิว แต่บุคคลที่รักพระองค์ก็ไม่ได้หยุดที่จะติดตามพระองค์พวกเขายังติดตามพระองค์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งชาวคริสต์ก็ไม่ได้สูญหาย หรือเสื่อมความศรัทธาไปแต่อย่างใด ส่วนผู้ติดตามพระเยซูจะเรียกว่าคริสเตียน ซึ่งในแง่ประวัติศาสตร์เก่าแก่มากมายของโจซีฟัสได้อธิบายถึง ความเป็นธรรมชาติของพระเยซูคริสต์ การทำหมายสำคัญอัศจรรย์ ชีวิตในด้านการรับใช้ และความเป็นพระเจ้าของพระองค์ นี่คือแนวคิดจากกลุ่มอนุรักษ์นิยม ที่มีมุมมองต่อพระเยซูคริสต์ที่เราได้เรียนรู้เพิ่มเติม ซึ่งปิลาตจับตัวพระองค์ไปตรึงที่กางเขน ต่อจากนั้นพระเยซูก็ฟื้นขึ้นจากความตายในวันที่ 3 โคเนลิอัสทาซิตัสเกิดในปีคศ 56 ถึง 120 รู้จักกันในนามทาซิตัส เขาเป็นนักประวัติศาสตร์ชาวโรมันที่ยิ่งใหญ่ และได้รับการยอมรับจากนักวิชาการถึงความโปร่งใสและจริงใจ เป็นผู้บันทึกเหตุการณ์เกี่ยวกับจักรวรรดิโรมัน ตั้งแต่ปีคศ 14 ถึง 68 เขาได้บันทึกเรื่องราวพระเยซูถูกประหารชีวิตด้วยการตรึงกางเขน ในสมัยจักรพรรดิทิเบริอัส เวลานั้นมีผู้ปกครองแคว้นยูเดีย ชื่อปอนทิอัสปิลาตเป็นผู้สั่งการ โคเนลิอัสทาซิตัสเป็นที่รู้จักกันในนามกลุ่มนักวิเคราะห์ และผู้ตรวจสอบงานด้านเอกสารทางประวัติศาสตร์ เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดในยุคนั้น ท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาภายใต้จักรพรรดิเวสปาซิอานุส และยังเป็นกงสุลของเอเชียไมเนอร์อีกด้วย นี่คือแผ่นหินที่สลักชื่อปอนทิอัสปีลา และเหรียญสำริดของปอนทิอัสปีลาค้นพบที่เลบานอนแต่ถูกผลิตขึ้นที่กรุงเยรูซาเล็ม เหรียญพลูตาสำริดผลิตโดยปอนทิอัสปีลาที่กรุงเยรูซาเล็ม นี่คือแหวนของปอนทิอัสปีลา ทาแลตเป็นนักประวัติศาสตร์กรีกซึ่งน่าจะเป็นชาวสมาเรีย ท่านนี้เป็นนักเขียนเก่าแก่ในระดับโลกประมาณปีคศ 55 เขาเขียนประวัติศาสตร์โลกเมดิเตอร์เรเนียน3เล่ม โดยมีเซกตุสยูลิอุสแอฟริกานุสผู้เป็นนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกที่เป็นคริสเตียน ได้นำงานเขียนของเขามาอ้างอิงอีกครั้งในปีคศ 221 ในเรื่องที่ทาแลตเขียนเกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ ซึ่งก่อนหน้านี้ ทาแลตได้อธิบายถึงความมืดที่เกิดขึ้นในช่วงพระเยซูคริสต์ถูกตรึงกางเขนดังนี้ โลกทั้งโลกเต็มไปด้วยความมืดที่ถูกปกคลุม มันช่างเป็นบรรยากาศที่น่ากลัวยิ่งนัก และหินก็ถูกเขย่าสั่นไหวจนแยกออกจากกัน เนื่องจากแผ่นดินไหวสถานที่หลายแห่งในแคว้นยูเดีย และบริเวณรอบๆก็สั่นสะเทือนและพังลง ทาแลตได้เขียนเหตุการณ์นี้ ในหนังสือประวัติศาสตร์เล่มที่ 3 ชื่อปรากฏการณ์ที่ไม่คาดฝันของการเกิด สุริยุปราคา ดังนั้นจากข้อมูลและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ทาแลตได้บันทึกเอาไว้รวมถึงคนอื่นๆ แสดงว่าพระเยซูถูกตรึงที่กางเขนจนเสียชีวิตจริง มาราบาเซราเพียน เกิดในปีคศ 50 เป็นนักปรัชญาชาวซีเรีย เขาเป็นที่รู้จักจากจดหมายที่เขียนถึงลูกชายในภาษาอาราเมอิกชื่อเซราเพียน เพื่อหนุนใจและสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุตรชายของท่าน ซึ่งในข้อความได้กล่าวถึงพระเยซูเป็นบุคคลที่ฉลาดมีคุณธรรมเป็นกษัตริย์ของชาวยิว แต่ถูกนำไปสู่ความตายโดยคนยิวที่ต่อต้าน และชื่อของพระเยซูยังคงอยู่เนื่องจากคำสอนต่างๆ ของเหล่าผู้เชื่อในพระองค์ยังคงติดตามพระองค์อย่างต่อเนื่องและไม่ย่อท้อ ท่านยังกล่าวถึงเรื่องการยืนหยัดอดทนในความเชื่อของพระเยซูคริสต์ที่มีอิทธิพลต่อคนเป็นอันมากในสมัยนั้น เฟลกอนเกิดในปีคศ 80-140 เป็นนักเขียนชาวกรีกภายใต้จักรพรรดิฮาดริอานุส งานเขียนของท่านคล้ายกับทาแลตและเซกตุสยูลิอุส แอฟริกานุส โดยเฟลกอนได้นำเรื่องราวของพระเยซู มากล่าวถึงด้วยเช่นกัน ซึ่งเขียนขึ้นในปีคศ 140 ในเรื่องความมืดเกิดขึ้น ในขณะที่พระเยซูถูกตรึงกางเขน ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิทิเบเรียสในวันที่ดวงจันทร์เต็มดวงได้เกิดสุริยุปราคา ตั้งแต่เวลา 12-15 นาฬิกา และมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เกิดขึ้นในเวลานั้น เฟลกอนยังกล่าวถึงออริเจนผู้เป็นนักวิชาการด้านพระคัมภีร์ในคริสตจักรยุคแรกที่เกิดในอเล็กซานเดรีย ในหนังสือพงศาวดาร 13 หรือ 14 ของเฟลกอนก็เขียนข้อมูลเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เอาไว้ และอีกหนึ่งข้อความที่เฟลกอนบันทึกระบุว่า ในช่วงพระเยซูคริสต์ถูกตรึงกางเขน ท่านไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หลังจากที่พระเยซูฟื้นคืนพระชนร่องรอยตะปู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการถูกตรึงที่กางเขนก็ยังมีรอยให้เห็น สรุปเราพบว่าพระเยซูถูกตรึงกางเขนจริง ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิทิเบเรียส โดยมีร่องรอยบาดแผลของตะปูหลังจากการฟื้นคืนพระชน นั่นแสดงให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงถูกตรึงกางเขนจริง โดยไม่มีใครมาสลับตัวหรือลักพาตัวไป หรือแค่สลบไป ลูเซียนแห่งซาโมซาตา เกิดในปีคศ 115-200 เขาเป็นนักเขียนเรื่องเสียดสีชาวซีเรียสัญชาติโรม ที่ใช้ภาษากรีกด้วยถ้อยคำเหน็บแนมดูเด็ดเผ็ดร้อน เขาชอบพูดกระทบกระเทียบแดกดันเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์และคริสเตียน ลูเซียนไม่ได้มองคริสเตียนเป็นเพื่อนหรือมิตร แต่เขามองว่าคนกลุ่มนี้หลงผิด คริสเตียนนมัสการมนุษย์ชื่อเยซู ซึ่งเป็นบุคคลที่โดดเด่นในด้านความประพฤติและธรรมบัญญัติ พระเยซูถูกจับไปตรึงกางเขน เนื่องจากเป็นผู้ริเริ่มพิธีกรรมใหม่ คนกลุ่มนี้เชื่อเรื่องชีวิตนิรันดร์ ถึงแม้จะโดนดูถูกเรื่องไม้กางเขน และนำไปสู่ความตายอย่างเต็มใจ ซึ่งเป็นเหตุผลทำให้หลายคนตัดสินใจรับเชื่อ และติดตามพระเยซูคริสต์มากกว่าเทพเจ้ากรีก โดยรับความชอบธรรมผ่านทางความเชื่อ และยินดีสละสิ่งสารพัดเพื่อตามพระองค์ไป จากการบันทึกของลูเซียนเกี่ยวกับพระเยซู ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำสอน การกลับใจใหม่ของผู้เชื่อในพระคริสต์ที่เดินติดตามพระองค์ได้แพร่กระจายไปอย่างมากมายในบริเวณนั้น คัมภีร์ทัลมุดยิว ในศตวรรษที่ 5 นักวิชาการด้านทัลมุดได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณี ความเชื่อคำสอนที่ส่งผ่านรุ่นต่อรุ่นจากช่วงหนึ่งศตวรรษก่อนคริสตกาลถึงศตวรรษที่ 2 ทาเนติกหรือปราชญ์แห่งรับบีได้มีการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูเอาไว้ โดยชื่อของพระเยซูถูกเรียกในคำว่าบาลาอัมหรือเบนสตาดาหรือคนหนึ่ง ทำไมต้องเรียกชื่อพระเยซูด้วยคำเหล่านี้ ก็เพราะว่ายิวในกลุ่มอนุรักษ์นิยม จะไม่ยอมเอ่ยชื่อพระเยซูตรงๆ นี่คือการบันทึกเกี่ยวกับเยซู พระเยซูทำปาฏิหาริย์เพื่อนำให้คนยิวหลงไป นี่คือข้อความโด่งดังที่ฮือฮามาก ก่อนเทศกาลปัสกา พระเยซูถูกแขวนไว้ที่ต้นไม้นั้น ซึ่งก่อนหน้านี้พระองค์อดอาหารอธิษฐาน 40 วัน 40 คืน และถูกหินขว้างเนื่องจากพระองค์แสดงปาฏิหาริย์พาคนยิวหลงไป ชาวยิวจึงจับตัวพระองค์ และนำไปแขวนคอก่อนเทศกาลปัสกา จากการบันทึกเรื่องราวทั้งหมดที่ได้กล่าวถึงพระเยซูคริสต์ได้ทำปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่ จนทำให้คนยิวละทิ้งความเชื่อเดิมอยู่ได้ มาเป็นสาวกของพระองค์ที่เรียกว่าชาวคริสต์และเหล่าสาวกก็ได้ถูกทรมานเนื่องจากความเชื่อของพวกเขาหนึ่งในนั้นคือมัทธิว ไพลนี่เดอะยังเกอร์เกิดในปีคศ61ถึง113ท่านเป็นทั้งนักกฎหมายนักเขียนผู้พิพากษา และยังเป็นผู้ว่าการแคว้นบิทีเนียปัจจุบันคือตุรกี เขาเขียนจดหมายเป็นร้อยๆฉบับ และยังหลงเหลืออยู่จนปัจจุบันถึง247ฉบับซึ่งมีคุณค่าต่อการศึกษาทางประวัติศาสตร์อย่างมากมายในจดหมายฉบับที่10 96ที่เขียนขึ้นในปีคศ112ได้บันทึกการนมัสการพระเจ้าของคริสเตียน โดยได้กล่าวถึงข้อเท็จจริงที่ว่าคริสเตียนบูชาพระเยซูเป็นพระเจ้าและคริสเตียนเป็นพวกที่มีศีลธรรมมากนอกจากนี้ยังกล่าวถึงงานเลี้ยงฉลองความรักอันยิ่งใหญ่ และอาหารค่ำของพระเจ้า งานเขียนของท่านอยู่ในยุคของจักรพรรดิโรมันชื่อเทรจันหรือตรายานุสเพื่อปรึกษาว่าจะทำยังไงดีกับพวกคริสเตียนที่นมัสการพระเยซู และเขียนถึงชีวิตคริสเตียนในช่วงเวลานั้นชาวคริสเตียนมักจะรวมกลุ่มสามัคคีธรรมกันบ่อยๆมีการร้องเพลงนมัสการสรรเสริญพระเจ้าของชาวคริสต์ซึ่งมีพระเยซูเป็นพระเจ้าของเขาผู้ได้มาปลดปล่อยพวกเขาออกจากคำแช่งสาปและเป็นพระผู้ไถ่ของคนเป็นอันมากพระเยซูไม่เคยกระทำการชั่วร้ายใดๆเลย ไม่เคยทุจริตไม่เคยโจรกรรมไม่เคยเล่นชู้ไม่เคยเป็นพยานเท็จไม่เคยกล่าวเท็จพระองค์ทรงยืนหยัดในหลักความจริง และยึดมั่นในสิ่งถูกต้องเที่ยงธรรม คำสอนของพระองค์ได้แพร่กระจายไปเป็นวงกว้างเสมือนดังอาหารฝ่ายจิตวิญญาณแต่อาหารฝ่ายวิญญาณนี้รับโดยผู้เชื่อที่ติดตามพระองค์อย่างสัตย์ซื่อบริสุทธิ์และชอบธรรมจากประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้เป็นข้อยืนยันว่าเรื่องความเชื่อของชาวคริสต์ผู้ที่ติดตามพระเยซูและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเขาที่เปี่ยมล้นไปด้วยจิตใจเมตตากรุณา ส่วนผู้ที่ติดตามพระองค์ก็ได้นมัสการพระองค์อย่างเข้มแข็งเอาจริงเอาจังซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าคนสมัยนั้นรู้จักพระเยซูและคริสเตียนไพลนี่เดอะยังเกอร์ถามพวกเขาว่าเป็นคริสเตียนหรือถ้ายอมรับข้าก็ทวนคำถามครั้งที่2และ3พร้อมเตือนว่ามีโทษอะไรรออยู่ข้างหน้าถ้ายังยืนกราน ข้าก็สั่งให้นำตัวออกไปลงโทษประหารแต่ไม่ว่าพวกเขาจะยอมรับด้วยท่าทีแบบไหนข้ายอมรับว่าจะปล่อยคนที่ดื้อดึงดันทุรังพวกนี้ไปโดยไม่ลงโทษก็ไม่ได้ยังมีอีกหลายคนที่มีพฤติกรรมโง่ๆเช่นนี้แต่เพราะคนเหล่านั้นเป็นคนโรมข้าจึงได้ส่งพวกเขาไปพิจารณาคดีที่โรมด้วยพวกเขายังประกาศอีกว่าความผิดของพวกเขานั้นมีแค่การมาพบปะประชุมกันตั้งแต่เช้าตรู่ตามวันที่กำหนดไว้ และร้องเพลงสรรเสริญท่ามกลางพวกเขาเองเพื่อถวายเกียรติแด่พระคริสต์เหมือนร้องเพลงนมัสการต่อพระเจ้าเพื่อสร้างความผูกพันใกล้ชิด และความรักของพวกเขาเข้าด้วยกัน ไม่ใช่เพื่อทำผิดกฎหมายแต่สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ห่างไกลจากการเป็นโจรขโมยหรือการล่วงประเวณี นี่ทำให้ข้าตัดสินใจมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องคาดคั้นเอาความจริงโดยการทรมานทาสหญิงสองคนที่พวกเขาเรียกว่ามัคคทายกแต่ข้าไม่พบอะไรนอกจากเรื่องเหลวไหลของลัทธิ ที่กำลังแพร่ระบาดเท่านั้นและนี่คือหลักฐานงานเขียนอีกชิ้นหนึ่งของคน ที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนที่ระบุว่าพระเยซู หรือพระคริสต์มีตัวตนจริง และเรื่องราวของคริสเตียนได้ขยายตัวออกไปอย่างรวดเร็ว มีคนนมัสการพระเยซูว่าเป็นพระเจ้า และยอมตายหากจะปฏิเสธความเชื่อในพระเยซู 1 ยอห์น 5 ข้อ 9 ถึง 13 ถ้าพวกเรารับพยานหลักฐานของมนุษย์พยานหลักฐานของพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่กว่า เพราะนี่คือพยานหลักฐานของพระเจ้า ซึ่งพระองค์ได้ทรงเป็นพยานถึงพระบุตรของพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระบุตรของพระเจ้าก็มีพยานอยู่ในตัวเอง ผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็ได้กระทำให้พระองค์เป็นผู้ตรัสมุสา เพราะผู้นั้นมิได้เชื่อพยานหลักฐานที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้เรื่องพระบุตรของพระองค์ และนี่แหละเป็นพยานหลักฐานนั้นว่า พระเจ้าได้โปรดประทานชีวิตนิรันดร์แก่พวกเรา และชีวิตนี้มีอยู่ในพระบุตรของพระองค์ ผู้ที่มีพระบุตรก็มีชีวิต และผู้ที่ไม่มีพระบุตรของพระเจ้าก็ไม่มีชีวิต สิ่งเหล่านี้ข้าพเจ้าได้เขียนมาถึงพวกท่านที่เชื่อในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เพื่อพวกท่านจะได้ทราบว่าพวกท่านมีชีวิตนิรันดร์ และเพื่อพวกท่านจะได้เชื่อในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า